ต้อนรับกันในเพลงนี้ สอง เพลงเลยนะครับ ก็มีงานของชิรี่นะครับแบบมีน้ำตาแล้วก็ผวังจากแอมเดอะสตาร์ด้วยแล้วตอนนี้ก็มาตามสัญญาแล้วนะฮะทั้ง สาม คนเลยจากเวทีเดอะสตาร์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยนะคะทั้งน้องนุชนะคะซิลวี่แล้วก็น้องแอมด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะเดินทางมาสุราษฎร์ธานีเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
ก็เป็นครั้งแรกของแอมครับผมแต่ว่าแอมเคยไปเคยไปสมุยแล้วครั้งหนึ่ง
ตื่นเต้นมาก
อ๋อค่ะแล้วน้องนุชล่ะคะ
ก็รู้สึกจะเป็นครั้งแรกที่มาสุราษฎร์ธานีค่ะ
ซิลวี่นี่คงไม่ต้องถามเพราะว่าต้องผ่านอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน่าจะเคยผ่านหรือว่าเคยมาประกวดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเป็นไงบ้างคะชีวิตหลังการเป็นเดอะสตาร์เป็นไงบ้างจากเวทีการประกวดนะคะ
ก็มีงานเยอะขึ้น ก็ต้องมีเหมือนกับว่ามีความรับผิดชอบ มีความผู้ใหญ่มากขึ้นวินัยมากขึ้นในการใช้ชีวิตค่ะ
ใช่ครับผม
ไม่โดนมันช็อต
ครับ
ไม่สามารถเล่นๆได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้ต้อง
อ่าฮะ
อ๋อค่ะ
จริงจังค่ะ
แต่ว่าเรายังเป็นคนคนเดิมนะครับ
ใช
ใช่
เรายังยั่งไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ยังเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็ต้องไปเรียนใช่ไหมคะก็จะแบ่งเวลายังไงบ้างคะเป็นเดอะสตาร์แล้วเนี่ยต้องแบ่งเวลายังไงบ้าง
ก็สำหรับซิลวี่ก็เพิ่งจะย้ายมาจากภูเก็ตก็มาขึ้นที่นี่เป็นม
ค่ะ
ห้านะคะก็ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพเลยก็ถ้าวันไหนที่ไม่มีงานตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปเรียน
อ๋อ อืมแล้วนั่ง
แล้วก็บางงานที่มีตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปเรียนเช้าแล้วตอนเที่ยงค่อยออกมาอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับของแอมก็แอมก็เทอมนี้ก็กลับมาเรียนแล้วหลังจากที่เทอมที่แล้ว
ค่ะ
drop ไป
ได้ข่าวว่าเรียนนิติศาสตร์ด้วย
ใช่ครับผม
หุยเรียนแบบว่ายากมากๆเลยต้องอ่านหนังสือเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ยากมากแล้วก็อ่านหนังสือเยอะครับ
อืมเก่งมากๆเลย
แต่ก็ ก็ก็ต้องแบ่งเวลาก็คุยกับอ่าพี่ทีมงานเขาว่าอันไหนที่พอจะรับได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าต้องทำไปควบคู่กันทั้งก็เรียนด้วยร้องเพลงด้วย
แล้วล่ะ ค่ะ อื
ทำงานด้วยอะไร
มเก่งมากๆเลยเดี๋ยวน้องนทล่ะคะ
ของเราตอนนี้พักเรื่องการเรียนไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวจะสอบเทียบปีหน้าค่ะเพราะปีนี้สอบเทียบไม่ทันแล้วค่ะ
น้องนทเรียนอินเตอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
พูดได้กี่ภาษาคะ
พูดได้สามค่ะ
สามภาษาแล้วก็มีร้องเพลงเป็นภาษาโปรตุเกสด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มีอูคูเลเล่ให้น้องนทเล่นด้วย
ใช
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะ
่ค่ะ
แบบว่าเหมือนเจ้าตัวที่เล่นอยู่บนเวทีหรือเปล่านะ
ก็สิ่งตัวนี้สิ่งดีมากเลยค่ะ
อืม
ก็ได้ค่ะได้
แล้วทำไมถึงเอาอูคูเลเล่มา มาร่วมประกวดด้วยในครั้งนั้นนะคะ
คือเราไม่ได้เหมือนกับว่าเอาลูกมากดด้วยใช้เอามาเป็นเพื่อนมากกว่าค่ะ
อ๋อเห็นเราเป็นเพื่อน
มาคนเดียวก็เหงาค่ะเลยเอาเพื่อนมาด้วยค่ะ
หัดเล่นมานานยังครับอูคูเลเล่
ประมาณปีปีกว่าแล้วค่ะ
โอ้ปีกว่าก็เล่นมีมีเพลงที่แต่งเองด้วยใช่ไหมฮะ
เกือบจะสองปี ใช่ค่ะ
ก็เก่งนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้ว ถามก่อนละกันว่าไปประกวดเดอะสตาร์เนี่ยมีแบบว่าไปกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยบอกเคยเห็นแบบว่าที่ดูน้องแอมไปหลายครั้งเหมือนกันนะกว่าจะได้เข้ารอบอะไรแบบนี้
ครับผม ปีนี้ก็ปีที่สามแล้วครับ
ปีที่สามแล้วน้องนนท์ล่ะคะ
มันครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกก็เข้าได้เลยโอ้โหเก่งมากๆเลย
เปล่าค่ะโชคดีค่ะ
<laughs> แล้วซีวีอะคะ
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะพออายุสิบห้าพอถึงก็มาเลยค่ะ
ครั้งแรก อืมอายุน้อยที่สุดในกลุ่มรู้สึกกดดันไหม
ก็ไม่ค่ะเหมือนเราเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้คอยช่วยๆกันมากกว่าค่ะ
อ๋อ แล้วเป็นคนบ้านเดียวกับพี่แก้มเดอะสตาร์ด้วยหรือเปล่าใช่ไหมแล้วแบบว่า
ใช่ค่ะเป็นคนภูเก็ตค่ะ
อ๋อร้องเพลงก็เสียงแบบว่าเพราะมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องซิวี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ เห็นบอกว่ามีชอบดาราคนโปรดด้วยไปดูมาบอกว่าน้องแอมชอบพี่ตุ๊กกี้ <laughs> ทำไมถึงชอบพี่ตุ๊กกี้อ่ะ
<laughs> โอ้ยฮามากครับผม
อ๋อชอบนะ
ชอบเวลาดูพี่ตุ๊กกี้แบบแสดงอะไรเงี้ยแบบ
อืม
รู้สึกว่าประทับใจตลกมากครับ
อืมแล้วก็
เต้นตับด้วย
<laughs> น้องซิวี่ชอบเลดี้กาก้าอ๋อ
ค่ะชอบมากค่ะเป็นอะไรที่ มันไม่เหมือนใครจริงๆอะค่ะ
อื
เราพอจะร้องเพลงของ
ม
Lady Gaga ได้บ้างไหมฮะ
ได้ค่ะ
<laughs> จริงดิ
อุ้ยได้ด้วยเหรอไหนไหนลองลองร้องให้ฟังหน่อย
ขอโชว์โชว์สักเพลงหนึ่งได้ไหมฮะ
เออ เพลงอะไรเดียว
แล้ว เพลงอะไรจูดาของซิวี่นั่นน่ะที่เต้นให้พี่ดูตลอดอ่ะ
ไม่เอาไม่
ซิวี่
<laughs> เอาเอาอย่างอื่นเอา
มีเต้น
อะไร
ถ้าเป็นรายการสดนี่ซิวิเต้นแล้วนะ
ให้ดูด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่าจะจะเก่งมากในเรื่องของการเต้นฉีกขา
อยากจะบอก
อ่าค่ะก็
<laughs>
มีความ
ซิวี่
ชอบ
สามารถ
เต้นได้ทุกแนวค่ะเก่งทุกแนวค่ะ
ฉีกค่ะ เออเอา Bad Romance แล้วกัน
โอเคอ่ะเร็ว
อืม
I want your love and I want your revenge you and me เปิดปิดก็ได้มีโอกาสร้องกับพี่แก้มเหมือนกันค่ะก็เลย
ครับ
มันก็ไม่ถึงกับว่า ไม่ถึงกับว่าเสียดายขนาดนั้นเพราะเราออกมาเราก็ได้ทำอะไรอีกหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มครับ
พูดถึง เอ็ม วี ของนทบ้างดีกว่านะคะอยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรักนะคะน่ารักมากๆเลยมีท่าเต้นด้วย
ค่ะ ใช่ก็เป็นท่าเต้นที่นุชคิดสดตอนนั้นเลยค่ะ
คิดเองด้วยเหรอเก่งมากเลยนะ
ใช่ เพราะว่าเปล่าไม่ไม่เป็นท่าเต้นที่ไม่เจ๋งเท่าไหร่อะ
เล่นสดร้องสดเต้นเต้นตอนนี้เลยได้ไหมฮะ
ได้ไหมคะ
ได้ต้องเชิญพี่แอมกับซิวี่มาเต้นด้วยกัน
โอเค
ไม่อะไม่
ฮะ
อ้าว
ขี้เกียจ
โอเคโอเค
ล้อเล่นเดี๋ยวจะเต้นตามไปด้วย
ทุกคนนะคะพี่แอมเขาเป็นคนอย่างเงี้ยนะคะพี่แอมเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีค่ะเป็นคนที่แย่มากแฟนคลับพี่แอมนะคะนุชจะบอกไว้ค่ะ
น้องนนท์ครับ
<laughs>
ไม่ดีนะครับใส่ร้ายกันแบบนี้
อยากมีรักแบบไม่ได้แอบรักนะ เดี๋ยวเราจะดูเวอร์ชันสดกัน
ค่ะ
อูคูเลเล่สดสดร้องสดและก็เต้นสดด้วยจากน้องๆโอเคตบมือ
ได้เลยมาพี่แอมใช้ยัง อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรั
เฮ้เฮ้
กอยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรั คนที่ไม่รักกลับมาให้ฉัน
ยากนะ
นะ อยากไม่รักแบบไม่ต้องแอบคิดนั่งสบตา บอกรักได้ในทุกคืน รู้ไหมว่าคนอย่างฉัน
คนอย่างฉัน
มันก็มีหัวใ
มันก็มี
โอ้
จ
อ่าตบมื
ย
จิกอู้อี้เลยนะคะขอโทษ
รู้สึกว่า ซิลวี่จะทำท่านี้ไม่ค่อยได้นะครับ
เป็นหวัดอยู่ค่ะ
featuring กันด้วยได้ข่าวว่าไม่สบายมี
แฟนคลับถามมา
เหล่าบรรดาแฟนคลับถามมาว่าหายดีหรือยังครับ
ก็มีน้ำมูกอยู่ค่ะก็ยังร้องอู้อี้อยู่ค่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมนี่ยังเต้นอยู่เลยอะครับ
ก็ในเว็บแคมมันจะ
ก็จะดี
อ๋อ
ช้ากว่า
พี่แอมไหวป่ะพี่แอมไหวป่ะ
นี่นะคะคือพี่แอมเดอะสตาร์
ขอให้โน้ตมีความสุขทุกๆวันนะคะเป็นกำลังใจให้เสมอ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยแฟนคลับโน้ตเยอะมากเลยนะฮะในแชท
แน่นอนค่ะ
เอาแล้วก็มีมีมีจากคุณบีมบอกว่าอยากให้ซิรีส์เนี่ยแหลงใต้แหลงใต้มาสุราษฎร์สักที
เอาแหว่งใต้นิดนึง
ไม่ได้เหรอครับอ๋อก็เหมือนกันนะกับพวกเราก็พูดใต้กันไม่ได้
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเป็นคนภูเก็ตค่ะแต่ว่าเกิดที่ภูเก็ตแต่ว่าไม่ไม่ได้พูดใต้แบบแบบแบบว่าไงอะไรแบบเนี้ย
ครับ
<laughs> น้องบ้าวอะไรอย่างงี้ไม่ได้พูดค่ะแต่แบบทองแดงมากกว่า
อ่ะ งั้นให้ให้ทักทายแบบทองแดงเลยแล้วกันสำหรับชาวใต้และก็ชาว Green Generation ของเรา
มันจะมันจะทองแดงมากเลยนะคะหนูกลัวคนอื่นรับไม่ได้ <laughs> ก็ เออ
เร็วเร็วซีรีส์
อายอ่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่น้องชาวใต้ อ่าอะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs> หนูหนูพูดแบบมันมันกลัวไม่ไม่ไม่มั่นใจในตัวเอง
ก็ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ค่ะก็ เอออยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราสามคนด้วยนะคะ
เฮ้ย
นี
เก่งอ่ะ
แล้ววัน่นี้วันนี้สมาชิกที่เหลือไปไหนกันนะครับ
ก็หลายๆคนก็มีงานค่ะใช่
มีติดงาน
อ๋อ
เราก็เลยมาเป็นตัวแทนค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
สามคนครับ
แล้วก็เราจะแบ่งแยกไปตามภาคต่างๆด้วยแบ่งๆกัน่ไปครับผม
ใช
อ๋อพูดถึงแอมบ้างแอมก็เป็นอีกหนึ่งตอนช่วงประกวดเรียกได้ว่าเป็นม้ามืดเลยดีกว่าที่เข้ามายืนบนเวทีได้
มามืด
ใช่เพราะว่าหลายๆคนก็บอกมาอุ้ยอยู่ๆก็มาเป็นสิบสองคนเอ้ยเท่าไหร่นะ
แปดครับแปด
แปดคนแปดคนเดอะสตาร์ได้ความรู้สึกแรกที่ที่เราได้ยืนบนเวทีเดอะสตาร์เนี่ยเป็นไงบ้างครับ
อ่ารู้สึกว่าเหมือนกับ แอมก็พยายามมาหลายปีครับผมกว่าจะได้กว่าจะได้เข้ามาเนี่ยพอได้ไปยืนปุ๊บแล้วแบบรู้สึกว่า
ครับ ครับ ประสบความสำเร็จถูกต้องใช่
เออนี่คือสิ่งที่เราทำมาหลายๆปีนี่คือสิ่งที่เราแบบพยายามมาโดยตลอดเลยนะ
นี่ไงที่เขา
ดีใจมากครับ
บอกว่าความพยายามที่ไหนความสำเร็จก็ต้องอยู่ที่นั่นใช่ไหมครับ
ครับผม
อุ้ยเราก็ได้ได้เข้ารอบเรียกได้ว่าลึกด้วยนะเป็นที่สาม
ครับ ใช่ตอนแรกแอมก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะเข้ามาลึกได้ขนาดนี้เพราะว่าคะแนนกลางสัปดาห์ตอนแรกๆก็แบบ <laughs> สองอันดับสุดท้ายตลอดเลย <laughs> ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยครับที่ที่พาแอมมา ถึงรอบลึกๆครับผม
นี่ขนาดไม่สบายยังร้องเพลงเพราะเลยอันโนตหายไวๆนะแอมดูดีมากวันนี้พี่แอมหล่อมาก
อืม ไม่หรอกครับ เป็นคนหน้าตาไม่ค่อยดี
นี่
เห็นด้วยค่ะ
บอกว่าดีค่ะพี่แอม
โน้ตบอกว่าเห็นด้วย
เมื่อคืนบอกว่าบอกว่าเมื่อคืน เอ็ม วี น่ารักมากเลยไปดู เอ็ม วี มามีนางเอกกี่คนคะใน เอ็ม วี
มีคนเดียวครับ
มีคนเดียวแต่ว่าเขาแต่งหลายๆคนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ครับผม ให้ดูเหมือนแบบอยู่ในภวังค์อะไรอย่างนี้
อืมค่ะ
พี่แอมรู้นางเอกสวยไหม
สวยมากครับ
เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ
<laughs> รู้สึกสคริปต์เดิม
<laughs>
ไม่จริงจริงๆแล้วเอ่อเพื่อนๆสวยกันขนาดนี้ทำไมไม่ดึงเพื่อนๆมาเป็นนางเอก
ใช่พี่แอมทำไมไม่จ้าง
เอ็ม วีด้วยอะ
คนแถวนี้
เพราะว่า พี่คิดว่าอยากได้คนอื่นมากกว่า
โอ้โห้
โอ ย
ซิวี่
ล้อเล่น
ฮะ
เสร็จแล้วเอาอูคูเลเล่ทุบเลย
ไปเคลียร์กันเองนะ
ไม่กลัวน้องกลัวน้องเหนื่อยครับที่จริง
ไปเคลียร์กันเองนะชีวิตไม่เกี่ยว
อ๋อ
กลัวน้องเหนื่อยก็เลยแบบอยาก
แล้วมีบอกว่าอยู่ด้วยกันนี่แบบมีแกล้งมีอะไรกันบ้างไหม
ใช่สิ พี่แอมเขาจะโดนพี่แอมเขาจะโดน
เปล่าครับเราอยู่เฉยๆครับ
หลา
พวกเราแกล้งตลอดค่ะ
อยู่เฉยๆ
พี่แอม
แน่ใจเหรอแน่ใจเหรอว่านดแกล้งพี่หรือพี่
หลา
พี่
แกล้งนด
พี่แอมจะโดนนทกับซิวี่แกล้งตลอดเวลาเขาสู้ไม่
ใช่
ไม่น้องแก้แค้นครับโดนน้องลุมตลอดเลย
ได้ค่ะ เป็นเต้าหู้
เราสองคนจะลุม
ที่ไร้ ไร้พลัง
ทำพี่แอมจักรจี้แล้วพี่แอมก็จะลุมกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น
แต่พี่แอมก็สู้ไม่ได้อะค่ะ
วงเวียนชีวิต
แหมสู้ไม่ได้ แหมนดจ๋า
เริ่มจะเป็นรายการเผาเผากันเองนั่งยางอะไรประมาณนี้
ได้ข่าวว่าดิ้นกับพื้นหลายรอบอยู่เหมือนกันนะนด
ใน ในบ้านนี่แต่ละคนก็จะมีฉายาที่เรียกกันเองด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างแอมอย่างโนตนี่มีฉายาอะไรบ้างครับ
พี่แอมพี่
คือ
ไม่อาบน้ำครับ
แอมก็จะเป็น
<laughs> นดไม่อาบน้ำนดเหม่งนด
แมว
แมว
กลิ่นแมวพี่โนตกลิ่นแมวอะไรอย่างงี้ส่วนพี่แอมก็จะเป็นดีเลย์ค่ะ
แมว แมว
เป็นเต้าหู้เป็นเด็กเนิร์ดค่ะ
ครับ
และชิว
แล้วซีรีส์อะคะ
เออของหนูก็จะตรงตัวเลยค่ะคืออ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
<laughs> จะเป็นตามตัวเลย
เอะอะก็เดินไปห้องครัวเอะอะก็เปิดตู้เย็นเลย
ก็มีให้กินก็กินสิขา
กิน กิน กินตลอดเออ
แล้วอยู่ด้วยกันนี่ใครแบบว่าซนมากที่สุด ในบรรดาแปดคนเนี่ย ซนมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
สนมากที่สุด
อย่ามองสิ
<laughs> ก็นั่นแหละครับนั่นคือคำตอบครับ
ต้องเป็นน้องเล็กเราใช่ไหม นะ น้องโน้ตชอบเล่นเห็นบอกว่าชอบเล่นดนตรีเวลาได้จับเครื่องดนตรีเรามีความสุขมากเลยเป็นยังไงคะเป็นศิลปะไปชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าสำหรับเครื่องดนตรี
ใช่ค่ะ มันรู้สึกว่าเวลาคือนนท์เป็นคนเล่นดนตรีไม่เก่งหรอกค่ะ
ค่ะ
ไม่เก่งเลยด้วยซ้ำคือแบบเล่นได้แบบงูปลาปลาทุกเครื่องเลยไม่แบบแต่คือเวลาเล่นแล้วรู้สึกว่ามัน
อืมอ๋อ
รู้สึกว่าเราเราเราพูดกับมันเราเราอยู่กับมันแล้วก็เรา ไม่รู้สิคะมัน
บ้าหรือเปล่าเนี่ยพูดกับมันอ่ะ
มีจินตนาการไงเออ
พี่แอม
เด็กเนิร์ด
อืม
ไปเรียนไป
ไม่เรียน
<laughs> วาดรูปเก่งด้วยใช่ไหมครับพวกงานศิลปะนี้จะ
ไม่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นค่ะมันแค่ชอบไปเฉยค่ะ
อ๋อ
ก็วาดวาดสวยค่ะเป็นเป็นแนวของพี่โนตไปอีกแบบหนึ่ง
อย่างวาดวาดวาดรูปกันเองเคยไหมฮะแบบว่ามานั่งนั่งจินตนาการหน้าพี่แอมแล้วก็ลองวาดรูปพี่แอมดูอะไรอย่างเงี้ย
thank you น้องสาว
ไม่ได้จินตนาการเลยค่ะให้พี่แอมนั่งเป็นแบบเลยของพี่โนต
แล้วก็วาดเลยแล้ว
ก็วาด
ใช่
เหมือนเหมือนไหมครับ
เลยค่ะ
เหมือนค่ะเป็นบางคนค่ะสำหรับบางคนที่หน้าตาแบบดีก็ก็เหมือนค่ะแต่ของพี่แอม
เคย
ก็อาจจะแบบหน้าออกมาเป็นแบบ
มันวาดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
ของแอมครับไม่วาดเลย
เต้าหู้เหลี่ยม
อ๋อ <laughs>
<laughs> น้องบอกไม่วาด
แต่ยังไม่ได้วาดพี่แอมนะคะเปลืองหน้าที่กระดาษนะคะ
นี่ว่าไปนู่น
อืม
อ่าไม่เกี่ยว
อืม อืม เก็บไว้ก่อน
แล้วก็ เหลือตอนประมาณสามคนสุดท้ายแล้วก็มีแบบว่าไม่ได้กลับบ้านไปในช่วงสงกรานต์ใช่ไหมแล้วไป
ค่ะ
ทำกิจกรรมพิเศษ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ช่วงนั้นนะคะไป ไปทำอะไรบ้างคะ ในช่วงนั้น
ก็ไปเล่นสงกรานต์ที่สุพรรณค่ะบ้าน
ใช่
ค่ะ
พี่กันพี่กันก็พาเที่ยว
สุพรรณบุรี
อ๋อ
พาไหว้พ่อแม่ไหว้เอ่อมัน
เอาจัดเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
งานรดน้ำดำหัว
เออน้ำนมหัวที่
ใช่ผู้หลัก
ไป
ที่วัดเขาอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ใหญ่ของใช่แล้ว
แล้วก็มีไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเห็นมีน้องโน้ตไปร้องเพลงด้วย
ใช่ครับบ้านพักบ้านพักคนชรา
ไปร้องเพลงด้วยกันสาม
ฮะ
นอนด้วยกันสามคน
คน จำไม่ได้แล้ว
บ้านพักคนชรา
อ๋อใช่ค่ะก็ร้องเพลงภาษาเหนือกันเนาะ
ใช่
น่ารักมากเลยร้องเพลงอะไรนะ
ค่ะ สาวเชียงใหม่แล้วก็พี่สาวครับค่ะ
สาวเชียงใหม่
ครับแล้วก็ร้องพี่สาวครับพี่สาวครับอะไรอย่างเงี้ย ครับแล้วก็ไปที่เขาใหญ่ด้วย
ใช่ไปเขาใหญ่ค่ะไป
ไปเที่ยวไปเที่ยวกัน
แล้วก็ไปผจญภัยกันที่อะไรนะชื่ออะไรนะ
กินนารี
กรีนารีใช่
ครับผม
ได้ประสบการณ์ได้ความรู้หลายหลายอย่างเลยเนาะ
สนุกดี
ใช่
ได้เป็นเดอะสตาร์
ค่ะ
ครับทีนี้พูดถึงเรื่องของ อืมเปรียบเทียบกันก่อนที่จะได้เข้ามาในเดอะสตาร์กับชีวิตตอนนี้แตกต่างกันเยอะไหมมากน้อยแค่ไหนบ้างยังไง
ค่ะ ในแง่การทำงานในแง่การที่จะต้องโตเป็นผู้ใหญ่ก็แตก
ครับ
มากครับ
ต่างมากขึ้น
ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ
แล้วก็ได้รู้จักกับ คนอีกหลายๆคนมากขึ้นด้วย
เดินไปไหนมาไหนนี่จากเมื่อก่อนนี่ไม่มีใครรู้จักเราเลยเนาะเดินเป็นเดี๋ยวนี้ก็แบบว่าไปไหนก็เอ้ยน้องโน้ตน้องโน้ตอะไรอย่างเงี้ยเยอะไหมเยอะไหมแนวเนี้ย
ก็มีบ้างค่ะ ก็ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีใจที่มีคนจำเราได้ค่ะ
มีคุณผู้ฟัง เรียกว่า request มาเยอะมากดีกว่า อยากให้โนตเนี่ย แล้วก็แอม แล้วก็ซิลวี่ด้วยชื่อซิลวี่เรียกยากมากนะ จริงๆแล้วซอโซ่หรือว่าชอช้างครับ
ชอโซ่ค่ะ
ซิลวี่ใช่ไหมครับ
ซิลวี่ค่ะ
อยากให้ร้องด้วยกัน featuring กันเลยสามคน
ได้เลยเพลงอะไรดี
สักเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรมันยากตรงที่คิดเพลงนี่
อ่ะ เพลงอะไรล่ะ
อยากร้องเพลงอะไรโน้ต
I'm yours จบ
ได้